สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ
ความคืบหน้า มีแต่อุปสรรค อาจารย์ภิญโญชี้ดวงทักษิณกลับไทยไม่ค่อยดี ดาวพฤหัสบดีจะให้โทษ จากกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมระบุว่า วันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา ณ ดอนเมือง จะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ และต่อมามีรายงานข่าวสำนักข่าวต่างประเทศอ้างอิง การสัมภาษณ์ของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ช่วงหนึ่งระบุถึงวันที่จะเดินทางกลับประเทศไทยว่า มีคนไปดูฤกษ์ยามให้ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เขาบอกว่าเป็นวันดีตามที่ปรากฏเหตุการณ์ไปแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติให้สัมภาษณ์ผ่าน Daily News ถึงเกณฑ์ฤกษ์ยามวันดังกล่าวนี้ในภาพรวมไว้ว่า สุริยคติการ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จันทรคติการ ตรงกับวันอังคาร ขึ้นหกค่ำ เดือนเก้า ปีเถาะ เบญจศก จุลศักราช หนึ่งสามแปดห้า ทิศที่เป็นมงคลคือทิศตะวันตก ทิศอัปมงคลคือทิศตะวันออก สีประจำวันคือสีชมพู สีสิริมงคลคือสีเหลือง สีน้ำตาล สีอัปมงคลคือสีขาว สีงาช้าง ราศีที่ดาวสีสถิต คือราศีเมษ ราศีที่ดาวกาลีสถิต คือราศีตุล ซึ่งในวันนี้ช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ห้ามทำการมงคลอย่างไรก็ตาม สำหรับช่วงเวลาตีสองสี่สิบสามถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ดาวจันทร์เสวย สวาติ นักษัตรฤกษ์ที่สิบห้า ประกอบด้วยเทวีแห่งฤกษ์ เทวีหมายถึงสตรีผู้มีฐานะและตำแหน่งสูง ขณะที่ช่วงเวลา ศูนย์ศูนย์นาฬิกาถึง สองนาฬิกาสี่สิบสองนาที ดาวจันทร์เสวยจิตตรา นักษัตรที่สิบสี่ ประกอบด้วย เสวิโย แห่งฤกษ์ หรือเทสาตรี แห่งฤกษ์ เทสาตรีแปลว่าข้ามถิ่น หมายถึงฤกษ์พ่อค้าข้ามถิ่น สำหรับดวงชะตากำเนิดของทักษิณชินวัตร ทางนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเคยชี้ไว้ว่า เกิด ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลาประมาณเที่ยง วันเกิดตรงกับแรมหนึ่งค่ำ เดือนเก้า ปีฉลู ดาวประจำตัวคือดาวพุธ ด้วยลัคนาอยู่ราศีกัน เสวยเทสาตรีฤกษ์ ที่หมายถึงพ่อค้าข้ามถิ่น ซึ่งในส่วนของวันเกิดนั้น เกิดวันอังคาร และหากดูกันที่ดวงภาพรวมวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เมื่อเทียบเคียงกับกรณีของคุณทักษิณแล้ว นับว่ามีประเด็นเด่นๆที่น่าจับตากล่าวก็คือ อังคารทับวันเกิด ต้องระวังของร้อนและของแหลมคม ต้องออกแรงมากกว่าปกติ ต้องปรับความเข้าใจกับคนรอบข้างให้ดี แต่กระนั้นก็จะมีความดี ความชอบ จะโชคดีได้ลาภ และการเจรจาประสบผลสำเร็จ จะมีการเดินทาง ถ้ากลับมาประเทศไทยในช่วงนี้ ยังไงก็ไม่ดีเหมือนที่เคยทำนายไว้แล้ว เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพที่แปดของดวงชะตากำเนิดก็คือภพมรณะ ซึ่งแปลว่าพลัดพราก แปรสภาพ เปลี่ยนแปลง สรุปคือดาวพฤหัสบดีจะให้โทษไม่ดีกับดวงทักษิณ จะมีปัญหาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับหุ้นส่วน หรือคู่สัญญา อีกทั้งยังมีจุดสำคัญอีกจุด คือดาวเสาร์ที่เล็งดาวเสาร์เดิม และยังเล็งดาวศุกร์ ซึ่งเป็นคู่ศัตรูเก่า เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าๆ หรือสิ่งที่ทำไว้แต่เดิม จะเป็นอุปสรรคปัญหา เกิดความทุกข์ระทม มีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย และระวังเรื่องของสุขภาพ โรคเก่าจะกำเริบ
ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากหมอปลายพรายกระซิบ ทำนายดวงวงการบันเทิง เจอเรื่องช็อกอีกสอง ชี้ดวงพิธาไปไม่ถึงนายก ต้องรออีก หกถึงแปด ปี ทิ้งท้ายเตือนคนไทยต้องใจเย็น อีกหนึ่งนักพยากรณ์ชื่อดัง หมอปลายพรายกระซิบ ที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ล่าสุดได้ออกมาทำนายดวงวงการบันเทิง กับเจนนิเฟอร์คิม ในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม ทางช่อง YouTube My Channel Official โดยหมอปลายบอกว่า ถามว่าวงการบันเทิงบ้านเรานั้นจะเป็นยังไง มันก็ช็อกไปเกือบหมดแล้วปีนี้ ช็อกเยอะแล้ว น่าจะเหลืออีกสองช็อต ช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายน วงเล็บถึงชีวิตไหม หมอปลายตอบว่าไม่ถึง แต่ก็รุนแรงตกใจ เสียชื่อเสียง ฟ้องร้อง นอกจากนี้หมอปลายยังทำนายดวงบ้านเมืองว่า เห็นหน้านายกลางๆ เป็นคนแก่ หน้าใหม่ไม่เคยเป็นนายก บริหารเก่ง ประเทศจะเทาๆ เขาบริหารด้วยธุรกิจของเขาเก่งมาก แต่ไม่ขาวจั๊วะ ด้านของเศรษฐกิจต่างประเทศเข้ามาเยอะ ต้องป้องกัน อย่าตีทะเลาะกัน ช่วงที่คนนี้ขึ้นมา คนจะออกมาเยอะ อยู่ไม่ครบเทอม ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล หมอปลายบอกว่า ดวงเขาครั้งนี้ยังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่ยังมีสิทธิ์จะได้เป็นนายกในอีก หกถึงแปด ปีข้างหน้า ก่อนทิ้งท้ายว่า อยากเตือนประชาชนให้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ เป็นสิ่งสำคัญน่ะ เข้าใจว่ามันผิดหวัง แต่ว่าถ้าใจร้อนมากกว่านี้ หรืออะไรที่มันบานปลายมากกว่านี้ ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาหากินไม่ได้นะขายของไม่ได้มันกระทบหลายอย่างเพราะฉะนั้นน่ะเพลาๆมือกันหน่อยนะทำอะไรก็แค่บางจุดบางทีอย่าลามไปทั่ว
คำทำนายนอสตราดามุสเมืองไทยได้นายกนักธุรกิจเจอโรคใหม่ร้ายกว่าโควิด ล่าสุดนอสตราดามุสเมืองไทยพูดผ่านรายการไทยรัฐทอล์ก ผ่าดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นที่แรกเตือนอย่าประมาทโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่กำลังจะคืบคลานโดยจะติดต่อจากคนสู่คนเสียชีวิตเร็วสุดในหนึ่งวันสำหรับดวงการเมืองนั้นปีเถาะดาวย้ายหลายดวงส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่การเมืองยุ่งเหยิงวุ่นวายมีโอกาสได้นายกใหม่เป็นนักธุรกิจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ น่าจะมีตามดวงนะครับอาจจะเกิดจากการเลือกตั้งหรืออาจจะมีกลไกอื่นๆที่ทำให้เรานั้นมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็เป็นได้ ถ้ามีจะเป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีไม่น่าจะเป็นนักการเมืองมาก่อนผมเคยทำนายในปีที่ผ่านมาว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยนั้นจะเป็นนักธุรกิจก็ยังยืนยันว่ามีความเป็นไปได้ และหากได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งเกินหนึ่งปี ผู้นำคนใหม่จะนำพาประเทศไทยไปในทางที่ดีขึ้นหรือเลวร้ายลง จะดีขึ้นในอีกสองปีข้างหน้าผู้นำคนใหม่จะเข้ามาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นและหลังจากนั้นก็จะมีการเลือกตั้งและประเทศไทยจะกลับมาเป็นเสือตัวที่ห้าอีกครั้งถามถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้าง ไม่ควรประมาทเพราะเห็นว่าสถานการณ์เบาลงไปแล้วแต่จะกลับมาใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่ อาการจะแตกต่างออกไปช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะกลับมาในลักษณะที่เกิดจากในต่างประเทศก่อนเข้ามาในประเทศไทยและเริ่มระบาดในประเทศเราประมาณช่วงกุมภาพันธ์และมีนาคมน่าจะมาจากอากาศมากกว่าการติดต่อผ่านบุคคลต่อบุคคลผมเคยทำนายไว้ว่าโควิดจะกลายสายพันธุ์คนจะติดภายในหนึ่งวันแล้วเสียชีวิตซึ่งสายพันธุ์ใหม่ที่ว่านี้ก็คิดว่าเป็นไปได้แต่เป็นบางคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเตือนทักษิณกลับไทยอันตรายติดคุกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้อนคำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของหมอปลายพรายกระซิบเตือนอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวกลับไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก และมีการเลื่อนเรื่อยมา โดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทย ไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอมาว่า ดวงของอดีตท่านนายกจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆ และเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่อย่างไร ย้อนคำทำนายอีกครั้ง ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นน่ะ จะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหน คุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านโยมบอกว่าเขาพยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน และถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่า จะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะ บอกจะกลับมา ยี่สิบ ครั้งใช่ไหมคะ มีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เถอะ เพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่า ถ้ารออีก สาม ปีจะกลับมาแบบพิเศษ แต่ถ้ากลับในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม และกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเอง
ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายรับถ่ายพลาดแต่โชคดีแล้วเผยดวงประเทศไทยหลังได้นายกจากที่ทราบกันว่าหมอปลายพรายกระซิบเคยทำนายว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยไว้ว่าจะเป็นชื่อพอพานหรือตัวพีแต่ผลสรุปครั้งนี้ถ่ายพลาดโดยล่าสุดหมอปลายได้เปิดใจอีกครั้งผ่านสื่อบอกว่า ถ้าหากถ่ายแม่นประเทศชาติมีปัญหาแน่ๆจะรุนแรงกว่านี้ซึ่งพอพานตัวพีรอรุ้นช่วงปลายปีนะคะแม่นไม่แม่นไม่ซีเรียสเพราะหมอปลายถือว่าถ้าปลายถ่ายแม่นงานนี้ประเทศชาติมีปัญหาอย่างแน่นอน ปลายขอไม่แม่นเพื่อให้ทุกคนมีความสุขดีกว่าถามว่าต่อไปดวงบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรเจ้าตัวบอกตรงๆมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูให้ท่านได้ทำงานอย่างเต็มที่ใจเย็นๆอยากให้เบาๆกันหน่อยกลัวช่วงไทมิ่งช่วงปลายปี แอบกลัวไม่ครบสี่ปีถ้าไม่มีอะไรรุนแรงก็อาจจะครบ รอลุ้นเดือนพฤศจิกายนถ้าเดือนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นรุนแรงก็ถือว่าจะรอดปลอดภัยไปจนถึงเดือนมีนาคมและเมษายนถามว่าอะไรโดดเด่นสุดเป็นเรื่องที่ว้าวเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของสิ่งปลูกสร้างการก่อสร้างจากต่างชาติที่เข้ามาทำในประเทศไทย หุ้นก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น